กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับจะมาทำการเล่นเกมซูบี้นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดชื่อผิดตรงไหนนะครับหรือว่าพูดให้เพื่อนไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการ สอนเพื่อนหาเหรียญแล้วก็จะทำการ สอนเพื่อนถอนเงินด้วยละกันนะครับ แล้วก็วิธีการหาเหรียญนะครับเราจะสามารถหาได้จากการเล่นเกมนะครับซึ่งการเล่นเกมนะครับเราจะสามารถกดคลิกเข้ามาตรงคำว่า Play ได้เลยนะครับนี่หนึ่งที่ตอนนี้นะครับผมอยู่ด่านที่ประมาณ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับประมาณด่านที่7ด่านที่8ให้ทุกคนพูดผิดตอนนี้ผมอยู่ที่ด่าน51ทุกคนถือว่าเล่นนานพอสมควรนะครับยิ่งเลเวลประมาณ40หรือว่า25ขึ้นไปนะครับเลเวลก็จะเริ่มยากขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี้แต่ว่าเรายิ่งเล่นนะครับด่านก็จะยิ่งง่ายนะครับแต่ว่าเราจะค้างอยู่แบบเดิมๆนะครับถึงจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับการเล่นนะครับประมาณ1วันนะครับเราจะได้ประมาณ เดี๋ยวคิดดูก่อนนะครับประมาณ60ครั้งประมาณนี้นะครับ60-50 ครั้งนะครับสำหรับ1วันนะครับที่เรามีโอกาสเล่นได้นะครับนี้ เราก็ทำการกดคลิกเข้าไปเลยนะครับหนึ่งทีนี้ กดคลิกเข้าไปเรื่อยๆได้เลยนะครับตอนนี้นะครับก็แพ้บ่อยมากนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวจะกดออกเลยละกันนะครับแล้วก็สำหรับตอนนี้นะครับใบเงินผมมีทั้งหมด 1,093 ใบเงินทุกคนตอนนี้นะครับก็ยังไม่ครบนะครับเหลือประมาณ107ใบเงินทุกคนถึงจะสามารถถอนเงินได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าใช้เยอะพอสมควรอยู่นะครับแล้วก็วิธีการหาเหรียญนะครับหรือว่าวิธีการหาใบเงินก็กดเข้ามาตรงคำว่าชั้นหนังสือได้เลยนะครับหนึ่งที่ ชั้นหนังสือนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการทำภารกิจ เคยทุกคนพูดผิดจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับเชิญเพื่อน1คนได้รับประมาณ8ใบเงินแล้วก็สูงสุด 20,000 เหรียญนะครับภารกิจก็จะมีทั้งหมด4ภารกิจอันแรกจะเป็นการโหลดให้ครบ นะครับแล้วก็ตัวที่2จะเป็นเพื่อนถึงระดับ50ตัวที่3ก็จะเป็นเพื่อนถึงระดับ100แล้วก็อันที่4จะเป็นเพื่อนถึงระดับ200นะครับเราจะได้รับเหรียญตามที่เขากำหนดไว้เลยนะครับนี่แล้วก็วิธีการหาเหรียญต่อไปเราจะสามารถหาได้จากชั้นหนังสือนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเฮ้ยทุกคนกิจกรรมอะไรเนี่ยนะครับกิจกรรมส่งเสริมการขายของ TikTok เดี๋ยวผมขออัดคลิปเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับว่า เป็นเกี่ยวกับอะไรทุกคนเดี๋ยวจะกดเข้าไปดูเลยละกันนะครับนี่ทุกคน จะเป็นแบบว่านะครับ กิจการส่งเสริมการขายของ TikTok นะครับโปรโมทนะครับ TikTok เพื่อรับ 20 ล้านเหรียญต้องทำยังไงอะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเชิญชวนนะครับ บัญชีการถอนทุกคน <laughs> ทุกคนเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับ ว่าตัวนี้นะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับ ถึง 8 กุมภาพันธ์นะครับ หากยอดดูนะครับถึงเกิน 2,000 ครั้ง จะได้รับสูงสุดถึง 20 ล้านเหรียญทอง ยิ่งจำนวนคนดูมาก เราก็จะได้รับเหรียญมากเท่านั้นนะครับ นี่ทุกคน 1 โพสต์วิดีโอโปรโมทนะครับบน TikTok โดยมียอดดูนะครับถึง 2,000 ครั้งนะครับ แล้วก็กลับไปที่แอป อะไรนี่ทุกคน แล้วก็ค้นหานะครับคำติชมในหน้านะครับ ติดต่อฝ่ายบริการเลือกกิจกรรมนะครับ ส่งเสริมน่าจะเป็นเกี่ยวกับนะครับ การส่งเสริมแอปนะของตัวนี้นะครับ หรือว่าการโปรโมทแอปก็ได้นะครับสำหรับหน้านี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีเพียงประมาณนี้ทุกคน อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเช่นกันนะครับ ว่ากิจกรรมส่งเสริม TikTok ต้องทำยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการหาเหรียญนะครับ เราจะสามารถหาได้จากการเชิญชวนก็คือการเชิญเพื่อน แล้วก็จะมีพวกการดูโฆษณาอีกด้วย แล้วก็การเช็คอินนะครับ วันแรกได้รับ 200 เหรียญ วันที่ 2 ได้รับ 500 เหรียญนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายได้รับประมาณ 107 เหรียญทุกคน อาจจะถือว่าได้รับไม่เยอะมากนะครับ แล้วก็สำหรับการถอนเงินให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาแถบมุมบน ด้านซ้ายมือจะเป็นรูปเหรียญนะครับ ตัวนี้แหละทุกคนจะเป็นเกี่ยวกับหน้าของการถอนเงินแอปนี้นะครับ การถอนเงินนะครับขั้นต่ำประมาณ 10 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนให้เพื่อนดูเลยละกันนะครับ ก็สามารถกดยืนยัน แล้วก็การโอนเงินจะโอนเงินภายใน 1-7 วันทุกคน อาจจะเข้าวันไหนวันหนึ่งก็ได้นะครับ ภายใน 7 วันนี้ พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้นะครับสำหรับการโอนเงินนะครับ ตอนนี้เงินก็ยังไม่เข้าก็รอแค่เงินเข้าเท่านั้นเองนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับการถอนนะครับ ผมก็ถอนเงินเข้าทุกครั้งเลยนี่ แล้วก็สำหรับใครสนใจเกมนี้ก็สามารถกดลิงก์ใต้ล่างคลิปไปเลย คลิปนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วย คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ